ทะลุทะลุ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายให้ว่าเรา ตอนหน้าเราเข้าซอยหน้านี่เหรอ
ขึ้นหน้ามันขึ้นหน้ามัน
โอ้นี่ที่ห้านี่หมดนะแต่แต่เอาไปเกี่ยย่า พี่ใช่อัวตัวเอง รอเลยเจ้า
เอาเตะ โอ้โห โอ้โหเปียกหมดเลยเอ้า เข้าไป แนะนำให้จูงดีกว่า
มืออีกละ มือแบกอีกละ
ฝึกวิชาลูกเสือชาวบ้าน เทลกันนะครับ ทางเตล
เฮ้ยอิด
อย่างนี้เหรอ
โอ้โอ้
เออบ่ฮู้เว้ย
ง่ายเท่ง่ายเท่
นี่รถกี่คนครับ ขี่ได้ ขี่บนวันเสียงให้ขึ้นจริงอยู่
ไอ้ยโอ้สุดยอด สุดยอดเลย เท้าถูดินมาตลอดทางเลยนะครับโอ้ฝุ่นกระจายครับโอ้โห มาอีกคนแล้วครับพี่นพนะครับโอ้โห ลงไปแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหเกือบได้ภาพมันๆนะครับ
หยังก่อน
นี่นะครับ เราเจอ
มุมนี้นะครับ หมดบุคคล
แบบเผลอแบบเผลอ
อันนี้ก็เขาจะตั้ง แดงๆอะไรเงี้ย
เอายกหน้าแขนเร็วหน่อยดิโอ้โหเปิงเหรอ
พอพอยังร้านกาแฟนี่ ว่าหนาวไง
ดีแท็กออฟอันเปลี่ยนไข่วันถันแล้ว
กินกาแฟกับกาแฟ
น้ำวัน
หัดมาหมดตอน
โอ้โห
เข้ากลางป่ากลางดอย
ขยับบอกดูว่ากินกาแฟค่ะ โลคนต้องที แดง นี่หน้าต่ำ นี่ครับอย่างนี้
ที่ เวท ถ่ายถ่ายตรงหน้านี่คน โบไอ้นก เยี่ยม อุ้มเว้ย
เรามั่วแล้วเหรอ
ครับ ที่ท่าที่ท่า